Oh, hilf,
Ja,
helfen
helfen.
and gefallen.
Richtig.
Ja.
Mhm.
Ja,
Oder zum Beispiel.
อ่า
นางฟ้า
ซิเกนอะไรซีเกนซอยเลอร์อะไรวะ
ค่ะซิเกอร์ซอย นางฟ้าถ้าแดดส่งสวยมาก
ลุงเอ่ม
ขึ้นมายัง ขึ้นมายังนางฟ้า
เออ
ก็อยู่ตลอดนะ
ไม่ไม่หมายถึงว่าเคยขึ้นไปยัง
ยังค่ะ
โอ้โหอยู่ตั้งนาน
อยู่แค่ไม่ไกลจากบ้านโยมนะ มาก็แค่อ้อมไปยังไม่เคยขึ้นไปเลยค่ะ
เคยขึ้นอยู่หนหนึ่งค่ะ สี่โมงได้บ่าย สี่โมง ได้บ่ายสองโมง
เออ
ได้ค่ะหลวงพี่
ทันเวลา
เดี๋ยวเราก็ไอ้นี่
เออ
เดี๋ยวถ้าไม่ทันเดี๋ยวพาป้าวิไลเขาก็โทรหาเรา
อ้าวป้าวิไลก็มาตัดที่นี่เหรอ
ไม่ตัด
อ๋อ
นู้นแถวบ้านโยม
อ๋อ เออ
พอดีเลย
มาแล้วมาตัดแว่น วันนี้ <laughs> นี่ได้มาตัดแว่นพี่ก็มาตัดร้านนี้ใช่ไหม ร้านนี้เปล่าหรือว่าอพอลโลที่อื่น
โยมไปมา
อ๋อ
แต่บริษัทนี้ใช่ไหม
โรบินลุก
อ๋อ วันนี้มาตัดแว่นนี่ให้ต้องให้พี่นทิพย์เลือกให้ ว่าจะเอาแบบไหนดี เข้ามาละวันนี้พี่เนื้อทิพย์ โยมหอมพามาตัดแว่น <laughs> เออร้านใหญ่เลยแพงมากนะร้านนี้
ก็ไม่ไม่น่าหรอก
อืม
มันก็อันนี้อันนี้มันมีขอบเนาะอันนี้ไม่มีขอบ
ไหนหลวงพี่ลองเอานี่สิคะอันนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมแต่ว่ามันมีขอบ
มีขอบ
อืม แต่ว่าแบบหมายถึงว่าแบบแบบแบบน้องเพชรอะ
ค่ะ
มันอยู่ตรงไหน
ต้องดูไง
เดี๋ยว
นี่กำลังหาอยู่เนี่ยไม่ยังไม่เจอ
อันนี้มันคงจะไม่มีหรอกค่ะ
เนาะ
เพราะว่าต้องบอกเขา
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยจะมีโชว์แต่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มัน
ไม่ถ้าไม่มีเราเราจะลองได้ไงอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาอาจจะมี
เพราะว่ามีนะมีเขาก็จะเอามาให้เราลองให้เราดู
อันนี้ของเรแบนนะเนี่ยดีมาก
อายมหอมบอกหน่อยว่าใครร่วมบุญด้วยบ้าง
อ่า
บอกเฉยๆมี
เจ
พี่เจ
แล้วก็ พี่สมัย
พี่สมัย
ดัมแล้วก็ป้าทุเรียน
ป้าทุเรียน
แล้วก็มีอะไรนะแอดมุกดา
พี่มุกดา
ค่ะมุกดาแล้วก็
น้าหอม
แล้วใครนะต้องถาม
พี่แอด
ค่ะ
พี่
เนื้อทิพย์
พี่เนื้อทิพย์โอ้โหวันนี้ได้แว่นดีเลย
มี
อันนี้เรแบน
จำไม่ได้เหมือนกันนะ
เออเออเออ
มีเขาทำมากับแอด
ใช่ ก็ตัดครั้งแรกในชีวิต ยะโยมบอกว่าเอาดีๆไปเลย
มัน
ดีๆก็แพงนะ
ก็ไม่ไม่ให้ดีแบบราคาเป็นแบบ
เออ
สิบพันนะคุณพี่
แค่แค่แค่ขามันก็แปดสิบแล้วนะ
ต้อง
โอ้เป็นสิ่งที่ถูกแล้ว
ที่ใครร่วมบุญมามั่งจะได้เขาจะได้ได้บุญ
เยอะก็นั่นแหละเรานึกอยู่นะ
ใช่ใช่
อืมใครเนาะเขาพูดอยู่
ต้องถามพี่แอ เพื่อนเขาอะเนาะ
ค่ะ พี่พี่ต้อยหรือเปล่าพี่ต้อย
อืม อืม
พี่ต้อยแล้วก็พี่ พี่ต้อยคนหนึ่งมั้งแล้วใครอีกนะเขาบอกโยมอยู่แต่โยมจำไม่ได้ค่ะ
เออใช่ บุญนี้ขอให้ทุกคนตาทิพย์ <laughs> เออตาทิพย์เกิดมาตาทิพย์
สาธุโยมก็จะได้ตาสว่างเลยไปเนี่ย
อืม โอ้โหลานใหญ่
Sagt, er hat Schwierigkeiten, das vorne zu lesen an der Tafel.
อืม
Das wäre jetzt die Frage. Kommt er
โอเค
im
อันนั้นแหละ
อันอันนู้นอันอันที่เขานู่นเลย
นู่นอันหนึ่งเขาอะแหละ <laughs> อืม
อ๋อค่ะ
Euro? Dann haben wir das. Ne?
Fünfhundertachtzig
Mhm. So machen wir das.
Äh, wohin mit dieser sechshundert oder
อันนี้สำหรับสำหรับอะไรประกันเหรอ
เอา มามามารับค่ะใบ
มารับ
มาแล้วค่ะ
อืม
ใบรับสองอัน
อืมเห็นพี่ยงมาด้วยอะไรเดี๋ยวอืม
อืมทั้งหมดราคาเท่าไหร่พี่ทั้งหมด
รวมหมดเลยหกร้อยค่ะ
หกร้อยแต่ได้สองสองแว่น
สองแว่นถูกแล้วถูก
อ๋อ ถูกเลยใช่ไหม
เมื่อกี้หกร้อยแปดสิบแฮะ
เหรอ แล้วทำไมเขาลดเหลือหกร้อยได้
ก็พูดไปพูดมาแล้วบอกทำไมมันแพงจังเลยก็เลยลดลงมาอีก
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหลือหกร้อย
ต้องต่อแล้วแหละ
หกร้อยก็แพงแล้วนะ <laughs> โอ้โห
แต่แต่เรแบนนี่แพงกับหลวงพี่
เลยแบนแพง
เรแบนสวยถ้าหลวงพี่ทำมันกันแดดนะสวยเลย
เออเออ อ๋อ โอเค
เวลาหลวงพี่ไปนั่งเรืออะไรเงี้ยหน้าร้อนเนี่ยใส่ได้
เออเออ
เป็นกันแดดแล้วมันมองไกลได้เป็นแว่นสายตาแต่ว่ากันแดดเหมือนของโยมเนี่ย
อืม ใช่พี่พี่ว่าขามันมาตรฐานไหม
ก็ดีค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ขาของต่างประเทศนะ
ค่ะ มันก็ดีแต่ถ้าเป็นอะไรมีประกันค่ะเป็นอะไรมาหาเขาได้หลวงพี่มาเองก็ได้แต่ว่า
อืม อืม อืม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  <laughs> มาจะพูดไม่ได้ นู่น ยมหอมจ่ายตังค์ จ่ายครึ่งหนึ่งก่อนใช่ไหม
จ่ายครึ่งก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวโยมก็บอกได้
โอ
ใส่รูปทำไม้ล่ะหลวงพี่
ขอบคุณ ขอบคุณโยมทั้งหลายที่
ไปดีใจดีใจ
มาตัดแว่นตาดีใจนะครั้งแรกในชีวิต
ทุกคนนั่นแหละค่ะหลวงพี่
เออทุกคนเลย
โมทนาบุญที่ร่วมบุญมานะ
เออวัฒนา จ้าจ้าจ้า
ใครก็อยากจะร่วมอีกก็ได้อยู่
พี่ก็
<laughs>
ลงลาลงไลน์ก็ได้บอกขอบคุณ
เออ จ้าจ้าจ้า โอเคไป
โอเคจ้ะ
ความดีไม่จำเป็นต้องทำให้ใครดูแม้ใครไม่รู้ก็เป็นความดีได้ทำดีอย่าหวังแค่คำชมเพราะแค่คำชมของคนบางทีไม่จริงใจแค่คำหวานใครๆก็พูดได้แค่คำพูดให้หลงไหลอาจไม่ใช่ความจริง ทำดีต้องทำด้วยความรักต้องรู้สึกดีขึ้นมาจากใจอย่าหวังให้ใครมาชื่นชมยินดี ทำดีแม้ไม่มีใครเห็นก็ดีได้จากหัวใจ
นี่ โยมหอมจะพาไปรับแว่นตา
อย่าทำด้วยความอึดอัดรำคาญใจ เพราะใครเขาบอกให้ทำ
จะได้ใส่แว่นตา
ใจใสจะเป็นบุญหนุนนำใจคนเราร้อนใจทำดีเพราะไม่เต็มใจ
วันนี้ก็ยากอยู่นะ
ทำไปไม่ได้บุญทำดีไม่ต้องให้ใครเห็นขอแค่ใจเราเป็นสุขได้ท้องแท้มีเปลวไฟความดีไม่หายไปก็ยิ่งใหญ่ได้แม้ไรคำชม ความดีเป็นของเฉพาะตนอย่ามัวไปกังวลกับคำคนที่สรรเสริญนินทาใครทำคนนั้นได้ใครกินข้าวลงไปคนนั้นก็อิ่มท้องไม่กินจะไปอิ่มเมื่อไรทำดีกันต่อไปแม้ใครไม่เห็นก็ตาม
วันนี้มารับแว่นตาในเจ้าภาพเจ้าภาพ <laughs> เอาใบรับมา <laughs>
ใครเอาให้โยม ให้เขาดูเนี่ยเขาเลยมาไม่รู้ เพราะเราจ่ายไปแล้วครึ่งนึงแล้วไง อันนี้ให้เขาดูเพราะว่าเขาจะนี่ เขาก็บอกอยู่อันนี้พวกนี้นะใบอัพโหล ฮัลโหลค่ะ
มีแว่น
ได้แว่นมองไกล เออโอเค สวยไหมสวยไหมพี่สวยไหม
สวยจ้ะนี่ให้เขาหันมาทางนี้
เออโอเคได้ได้ได้โอเค ลองสิเข้าไหมเข้าไหมเออ เออให้ลองให้ลองให้ลองหน่อย
แต่หลวงพี่ก่อนใส่หลวงพี่ลืมบอกว่าให้หลวงพี่ลืมตาหลับตาก่อนแล้วพี่ลืมไงเพราะยังไม่ชินไงหลวงพี่
อ๋อ เออ
หลับไป
หายไปกับนั่นเลยไม่มีขอบหายไปเลยเหมือน เหมือนแบบว่าไม่มีแว่นเลยนะ
ไม่มีแว่นเหรอคะหลวงพี่
เออเออ
ของโยมนะคะเนี่ย
โยมว่าโยมเอาแว่นกันแดดมาแต่ไม่ได้เอามา
เออ เออ
Hab nicht verstanden,
Also das ist hier die Sehstärke.
Linke Seite?
Das rechte Seite
Rechte Seite?
und das ist links, ne? Also Glas rechts, Glas links.
Die, die unter links.
Das ist hier die rechte Seite
Mhm.
und das hier ist die linke Seite.
อืมวันนี้ได้มารับแว่น <laughs> ประมาณหกร้อยยูโรประกันอีก อืม
เออ โยมหาเมื่อกี้นี้โยมหา
หาอะไรพี่
หาไอ้แว่นที่โยม
เอาวันนี้ได้มารับแว่น
ค่ะ
เนื่องจากสายตาสั้น
กับกันแดด
ครบอายุแล้วเออแว่นสายตาก็กันแดดเออถ้าเออ
ก็ เป็นธรรมดาค่ะ
เออเออเออเอาเอาออกมาดูสิเออ เออ
แว่นแว่นแว่นกับ
เป็นสายตาแว่นกันแดด
แว่นสายตา
เออ
อันนี้แว่น
อโพโล
อพอลโลอย่างดีใช่ไหม
อโพโล
เออร้านขึ้นชื่อ
นี่ของเป็นแว่นสายตาเอ้ยเป็นแว่นกันแดดค่ะแล้วก็มองไกล
นี่แว่น กันแดด เออ
อยู่ในนี้อืมอืม
มองไกลอันนี้แว่นสายตาที่ขอไว้
แว่นสายตาค่ะไม่มีกรอบ
จ้ะ
ไม่มีกรอบ
ค่ะ
อืม
นี่เฉพาะกรอบเท่าไหร่นะวันนั้น
อ่า
ร้อยสี่สิบ
เออ เฉพาะกรอบอ่ะมัน
ร้อย ค่ะร้อยสี่สิบอันนี้อันนี้กรอบร้อยเจ็ดสิบบาท
ไอ้แว่นตัวแว่นกระจกเนี่ยข้างละสองร้อยยูโร
เออข้างละสองร้อย
ใช่ข้างละสองร้อยพอในนี้โยมเห็นในเลยสองร้อยแล้วก็แว่นขาแว่นอีกร้อยสี่สิบ
อืม ขาแว่นร้อยสี่สิบ
ค่ะ
นี่ครั้งละสองร้อย
ค่ะ
โอ้โห
กระจกอ่ะข้างละสองร้อยยูโร
ต้องรักษาให้ดีที่สุดในชีวิตเลยนะเนี่ย
ใช่หลวงพี่ต้องรักษาไว้
<laughs> ของที่แพงที่สุด
อันนี้ก็ขาแว่นเป็นของเรแบนที่
<laughs> อันนี้ก็เออมองไกลเลยแบรนด์เนาะอืม
เอ่อร้อยเจ็ดสิบห้าแต่มันลดให้นะ
เออเออเออ
ลดมาตั้งร้อยยี่สิบห้ายูโรเนี่ยมันเอาแค่ห้าสิบยูโร
เออเออ เอาเอาลองบอกรายชื่อไหมใครใครทำบ้าง
แค่ห้าสิบ
อ่า ก็ม
นี่เลแบีน
เออ
เอ่อมุกดา
เออมุกดา
แล้วก็พี่สมัยโพสดัมพี่หยอง
พิสมัย เออแซมสกี้พี่หยอง
อ่าแล้วก็เจ
พี่เจ
แล้วก็ป้าทุเรียน
ปาทุเรียนเออเออ
ค่ะแล้วก็พี่ติ๋ว
พี่ติ๋ว
พี่ต้อย
พี่ต้อยโหเยอะเลยเนาะ
อ่าใครอีกอะ
แล้วก็เรากันเอง
เนื้อทิพย์
เออเออที่เราพี่
ค่ะโยมแล้วก็แอด
เออโอ้
ค่ะผู้ร่วมกัน
เพราะว่ามันแพงเนาะตั้งหกร้อยอ่ะอืม
ค่ะหกร้อยกว่า
ถ้าเกิดอยู่ไทยไม่มีปัญญาตัดนะเนี่ย
หกร้อยกว่า
ไม่เป็นไร
<laughs> ก็คงก็คงแบบว่าใส่แบบถูกๆเอาอะ
ถ้าถ้า ค่ะ มันก็ใช่แหละ
เออเออ
ก็ดีแล้วค่ะหลวง
ถ้า ขาแว่นถ้าอะไรนี่จะเจ็ดร้อยกว่าแปดร้อยมั้งเนาะถ้ารวมกันถ้ามันไม่ลดเนาะ
เออเออ เออเออ ถือว่าเป็น
ประกัน
อัฐบริขารที่แพงอย่างหนึ่งในชีวิต
อ่า
ก็เป็นเรื่องสายตาผู้โยมก็จะได้เอ่อสายตามองเห็นชัดกันทุกคนแหละทุกคนที่ก็ร่วมบุญมานะหลวงพี่
<laughs> เออ ต้องเออรักษาอย่างดี ใช่ใช่
ค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วย
โอเคสาธุสาธุโมทนากับโยมพี่เนาะไป
สาธุค่ะ
ค่ะสาธุให้ได้บุญด้วยกัน
โอ้ดีใจดีใจจ้าจ้าจ้าดีใจดีใจ
จะดำอย่างนี้
เออเออใช่ใช่
เพราะว่าแดด
นั่นไงแว่นเขาก็ดำอยู่เห็นไหม
ไปข้างล่างพี่ถ่ายรูปก็ได้โยม ถ่ายรูปให้
อ๋อไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ไงข้างล่าง
ไม่ค่อยอยากถ่ายแบบเขินเขิน
คาดีเบ
ไป
โยมก็ เราไม่รู้เอาแว่นกันแดดบางทีธรรมดาจะต้องติด
อืม
ก็อยู่ในรถตัวเองนั่นแหละ
ตลอด ไม่ใช่เดี๋ยวไปดูกัน
ไปไปดูก่อน
เออ ก็อยู่ก็อยู่ในรถไม่อยู่ในรถก็อยู่ในบ้านใช่
ไม่ได้อยู่ที่บ้าน
นะ
มันก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ
เออ
โยม
ไม่อยู่ก็เอาของเออ
พรุ่งนี้ไม่ว่างตอนแรกโยมว่าจะมาพรุ่งนี้
เออเออเออ
ให้หลวงพี่ฉันไปหาเพียรครึ่ง
เออเออ
เรียบร้อยแล้วบ่ายๆอากาศมันก็ดีตั้งยี่สิบแปดองศาพรุ่งนี้
เออ เออ
เลย รู้ไหมก็ไปกับ
ปันห